รู้แล้วว่าเราเลิกกัน รู้แล้วว่าเป็นเพียงเพื่อน ฉันรู้และยังย้ำเตือนอยู่ในใจ ไม่หวังจะให้เหมือนเดิม ไม่คิดที่จะเริ่มใหม่ เพราะรู้ว่ามันสายไปไม่มีทาง ที่ยังค้างคือความรู้สึก ที่มันลึกจนเกินจะเลือน เพราะฉัน มักจะเผลอใจ และคิดไปจนเกินเพื่อน คล้ายๆว่ายังเลอะเลือนอยู่ในฝันข้อตกลงที่เราไม่อยู่ ฉันก็รู้และยังเข้าใจ แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา ฉันรู้ในคำสัญญา ฉันขอเพียงเวลาบ้างขอเพียงเวลาและแล้วมันจะค่อยจางและจะหาย ข้อตกลงที่เรามีอยู่ ฉันก็รู้และยังเข้าใจ แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา ฉันรู้ในคำสัญญา ฉันขอเพียงเวลาบ้าง แล้วมันจะค่อยจางและจะหาย ข้อตกลงที่เรามีอยู่ ฉันก็รู้และยังเข้าใจ แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา แต่มันลืมแต่มันลืมแต่มันไป ลืมว่าเราไม่ รักกันไปว่าไม่รัก
ไม่ใช่ผมครับครู มันฝึกจนหลังเขียว
ใช่ สองดูคุณรู้รอ moment นี้อ่าเพื่อนๆว่าไงจ๊ะ
วันนี้เลิก
พี่โบ๊ท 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 โฟกัสจ๋า เลือกใครจ๊ะ
มาริวครับ
มาเร็วพี่แม็กอะคะ
โบ๊ทครับ
โบ๊ทเหรอเออจริงๆแล้วอันเนี้ยนะตอบคำถามเบนซ์อย่างเงี้ยสองคนร็อกเหมือนกันแต่แต่คนละร็อกเห็นปะคะอันนี้เขาจะประมาณ prince หน่อยๆเจ้าชายหน่อยๆเน้น perform อันเนี้ยของ ของโบ๊ทอะเขาต้องเน้นว่าตัวจริงอะ เน้นหนักๆคราวนี้ปกติโบ๊ทใส่แว่นตลอดถูกปะคะอยู่ในเนี้ยแต่พอไปเน้นถอด
ใช่ครับเพิ่งถอด วีคนี้ครับไม่มีคอนแทคด้วยนะครับ
อ๋อ
ถอดแบบอยากถอดก็คือบอกถอดไม่ไม่ไม่ใส่แว่น
อ๋อโอเคแล้วแล้วคราวหน้าอยากจะถอดอีกป่ะ
อ๋อไม่ถอดครับผมใส่ทุก week ยกเว้น week นี้มันเป็นร็อกก็เลยลองเปลี่ยนดูเฉย
ล็อก ล็อกไม่ใส่แว่นอ๋อเพิ่งรู้
ไม่มีคนเขาแนะนำ
ไม่ไม่จริงจริงจริง
เฮ้ยทางหลังเขาแนะนำมา
ถูกต้องจริงๆพี่โบ๊ทเท่มากเลยนะแต่โคคิดว่าพี่โบ๊ทแพ้ภัยตัวเอง แพ้ใจตัวเองอะ ข้างในใจคิดเยอะป่ะ
อ๋อผมจริงๆตั้งแต่ซ้อมใหญ่ผมกังวลทุกอย่างตั้งแต่เรื่องกีตาร์เพราะว่าเรื่องกีตาร์ไม่ไม่เก่ง
ใช่ ไม่เป็นไร
กังวลที่สุดคือเรื่องกีตาร์เลยเพลงนี้
มีอย่างเดียวถ้าไม่ถ้ากังวลไม่ต้องเล่นถ้าเล่นไม่ต้องกังวล
เขาให้เล่นครับ
ถ้ากลัวไม่ต้องขึ้นถ้าขึ้นไม่ต้องกลัวถ้าเขาให้เล่นแปลว่าไม่ต้องกังวลเพราะต้องเล่น เออขึ้นเวทีเมื่อพร้อมไม่พร้อมอย่าขึ้นถ้าต้องขึ้นแล้วพร้อมเลย มันมีแค่นี้มันมีแค่นี้หลักการมีแค่นี้ถ้าขึ้นทั้งกลัวถ้าขึ้นทั้งไม่พร้อมตายอย่างเดียว นึกออกไหมคะถ้าเราไม่ได้เซียนสนามเจนเวทีซ้อมมาเยอะซะจนเข้าเนื้อแล้วมันเป็นความกลัวที่กลัวไปอย่างนั้นเองปุ๊บอะ มันมีคาถานี้คาถาเดียวเริ่มเมื่อพร้อมไม่พร้อมอย่าเริ่มเขาให้เริ่มแล้วก็ต้องพร้อมเลยไม่มีทางเลือกอื่น อืม กลัวอย่าขึ้นขึ้นอย่ากลัว แต่ต้องขึ้น ก็ไม่ต้องกลัว มันง่ายแค่นั้น มันง่ายแค่นั้น เป็นนักร้องมีโกเคยสอนนะเป็นนักร้องไม่อยากพูดกับแฟนคลับไม่อยากไปให้สัมภาษณ์ตามรายการวิทยุเพราะว่าแต่งเพลงเองร้องเพลงเองด้วยใช่ไหมคะแล้วคิดว่า แค่เราเป็นศิลปินทำงานของเราเต็มที่ก็พอแล้ว โกก็บอกว่าถ้าอยากร้องเพลงแล้วไม่เจอแฟนคลับก็ต้องร้องอยู่บ้าน เพราะมันเป็นมันเหมือนเป็นเป็น combo set อะ
มีคนอยากร้องแล้วไม่อยากเจอแฟนคลับไหมครับ
นึกออกป่ะ มันเหมือนบางคนเขาเป็นตัวจริงแบบเป็นศิลปินอะ
อ๋อแบบ
เขาเป็นนักดนตรีอะนึกออกป่ะเออมันมันคนละสายอะมันจะคนละแบบ
ติด
เออนั่นแปลว่างานของเราอะมันเป็น combo set เหมือนเวลาเราไปสปอนเซอร์เรามีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ ซี พี อย่างเงี้ยเราบอกไม่เอาน้ำจิ้มอ่ะไม่ได้มันอยู่ในแพ็ค
ครับ
เราก็ต้องเอาน้ำจิ้มมาด้วยใช้ไม่ใช้เป็นเรื่องของเราแต่ ต้องทำอันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะในงานเราอ่ะมันประกอบไปด้วยสิ่งเหล่านี้ เราก็ต้องทำมัน เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำใจให้เสร็จ เราจะไม่มีทางพร้อมหรอกเพราะว่า วงการนี้เป็นแบบนี้ วงการบันเทิงคือการการซ้อมเบื้องหลังแบบที่เราทำเนี่ยตลอดชีวิต ข้างหน้าคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทั้งสิ้นกับการการแสดงผลงานที่ผ่านประสบการณ์ในการซ้อมมาแล้วอย่างมากมาย เช่นละครเวทีซ้อมสามเดือนหกเดือนจนเข้าเนื้อออกไปก็คือ การไป perform สิ่งที่ซ้อมเหมือนจริง อืมซ้อมอย่างไงได้อย่างนั้นนะคะ ถ้าเราซ้อมเวลาในบ้านเราซ้อม ทำท่าเอาเต้นเบาๆขึ้นบนเวทีแรงมันก็ไม่มาค่ะเหมือนใครเป็นนักกีฬามั้งป่ะ เล่นฟุตบอลชุดบาสอย่างเงี้ย เรานอนคิดทุกวันเลยว่าชุดบาสพอไปถึงจริงๆชุดลงไหมคะ ไม่ลงกล้ามเนื้อมันไม่กล้ามเนื้อมันไม่ได้ฝึกหรือปกติเราเราซ้อมเองที่บ้านเราเอาแป้นเตี้ยๆชุดใกล้ๆพอไปเล่นสนามจริงลงไหมอ่ะสามคะแนนก็ไม่ได้เพราะกล้ามเนื้อไม่ได้ถูกใช้จนชำนาญ งานของพวกเราเป็นแบบนี้คือการทำแบบนี้ค่ะฝึกกล้ามเนื้ออารมณ์ความรู้สึกกล้ามเนื้อร่างกายกล้ามเนื้อความคิดอะไรชัดจนชำนาญที่เหลือก็คือมันจะมีการแก้ปัญหาหน้างานตลอดเวลา ตลอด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 เพราะฉะนั้น กลัวไปจน ไหนอ่ะกลัวไปจนเลิกกลัวหรือไม่ก็ต้องกลัวไปจน เลิกทำ อยากแบบไหน ความกลัวไม่ให้อะไรเรา แค่ทำให้เราตัวเล็กแล้วมันเห็นน่ะ มันเห็นเลยว่ายังคิดไม่เสร็จ ดังนั้นอันนี้ครูโอให้มาเร็ว ให้มาเร็วเนื่องจากว่าสังเกตนะคะมาเร็วมีลักษณะการแสดงออกที่แบบเปิดอย่างเงี้ย ตลอดหลายทีด้วยแล้วเขา เขาไม่รู้หรอกเขาได้ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เขาถ่ายทอดอารมณ์เพลง แล้วก็เขามีเซอร์ไพรส์คือเขาเซอร์ไพรส์ของเขาคือเขาทำอยากให้อยากให้คนคนดูรู้สึกเฮ้ยอยากเซอร์ไพรส์คนดูอ่ะไม่ได้อยากเซอร์ไพรส์ตัวเอง อยากเซอร์ไพรส์คนดูนั่นคือการที่ทำอะไรสักอย่างที่คิดถึงคนดูแต่การกลัวคือการที่เราคิดถึงตัวเรา ฉันจะทำดีไหมฉันจะพลาดตรงนี้หรือเปล่าฉันจะล้มเหมือนตอนซ้อมไหมฉันจะทำได้ดีกว่าตอนซ้อมไหมฉันฉันฉันแต่การที่เอาออกไปอะค่ะแล้วสายตาที่สื่อสารมันคือ เราแค่ย้ายโฟกัสค่ะโฟกัสจากตัวเราอะเวลาเรากลัวนะย้ายไปที่คนดู ว่าเราอยากทำให้เขา entertain สุดๆเราซ้อมมาแล้วเราได้แค่เนี้ยอาทิตย์เนี้ยด้วยความที่เราป่วยหรือเราไม่ถนัดหรืออะไรก็ตามแต่เราจะทำให้เขาได้รับความบันเทิงสุดๆเท่าที่เราทำได้เท่านี้ เราอยากให้เขา มีความสุขในการที่เขาเสียสละเวลามาหาเราอยากให้คนที่มีแฟนคลับเพราะทุกคนมีป้ายไฟใช่ไหม ไม่เสียทีที่เป็นแฟนคลับเรา อยาก ตอบแทนความมีน้ำใจของเขาเท่านี้รับรองว่าโบ๊ทหายกลัว อืมเพราะว่าอาการมันมีอาการคิดไม่เสร็จ ไม่งั้นนะโอ๊ยมาเร็วก็มาเร็วเหอะ เพราะดูนะเราอะ คนที่จะต่อกรกับพี่แม็กได้ในแง่ ภาพภายนอกคือพี่โบ๊ทเพราะนี่ออกทางสูงนี่ออกทางบึก
บอดี้ ใช่
อืม ที่เหลือสองคนเนี้ยโฟกัสกับมาริวอะ ตัวกระป๋องกระแป้งอะ
โอ้โห
ไม่คือตัวเล็กกว่าเขาอะพอไปยืนอะ
กระป๋องกระแป้ง
ตัวบางมากเลยเมื่อกี้ที่มาดวลกันอะยิ่งเห็นมาริวหันข้างเนี่ยตัวบางนี่เขาหันหน้าด้วยเขาปึ้งเขายืนแล้วเขาแน่นแต่นี่เขา เขาใช้จริตจักร้านของเขาเต็มที่มากเลยเขา เพราะว่านั่นคือเครื่องมือ ของนักร้องนักแสดง ร่างกายและเสียง สีหน้าแววตา พี่โบ๊ทต้องหัดใช้มันพี่โบ๊ทต้องคิดให้น้อย
ต้องฟิตเนสซะหน่อย
วิจารณ์ตัวเองให้น้อย ทุกเช้าพี่โบ๊ททำอย่างนี้
เนาะ
ชมตัวเองบ้าง
นั่งได้
เฮ้ยวันนี้ดีแล้วหนึ่งอย่างวันนี้ดีแล้วก่อนนอนก็ชมตัวเองเฮ้ยไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่วันนี้ดีแล้วแต่สิ่งที่พี่โบ๊ททำส่วนมากจะเป็น วันนี้แย่ว่ะใช่ป่ะ วันนี้มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
เออถ้าเป็นเมื่อวานผมค่อนข้างพอใจละ
อ่า
เพราะว่าจริงๆมันดีกว่าซ้อมใหญ่ขึ้นเยอะ
อ่า
พอซ้อมใหญ่นี่ผมโดนว่าแบบใจไม่สู้เลยนี่หว่าแบบว่ายอมมาริวแล้วเหรออะไรเงี้ย
ก็ใจมันก็ดูไม่สู้จริง
แต่ว่าคือตอนนี้ก็รู้สึก commentator ก็บอกว่ามันค่อนข้างจะพอกันสูสีกันอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าโอเคแล้วเราทำดูจากภาพคือมันเอ่อเล่นแล้วรู้สึกแรงกว่า
อืม
มีอะไรมากขึ้นเยอะกว่าตอนซ้อมนิดนึง
สีหน้าแววตานะกล้องจับไปทีไรนะมาริวจะลืมตาแล้วตามีประกาย
ใช่ครับ
ในการสื่อสารน่ะหรือเวลาที่เขาหลับตาเนี่ยเขากำลังรู้สึกกับ
ผม
ช่วงนั้นของเพลงแต่สำหรับของโบ๊ทอะมันเป็นตาที่มันไม่เกี่ยวกับใส่แว่นหรือมองไม่เห็นหรืออะไรเลยนะ
อ๋อไม่เกี่ยวครับตาผมไม่ค่อยนี่อยู่แล้วจะโดนเรื่องนี้ประจำครับ
เออ อ่า มันไม่ใช่ที่ตาหรอกมันที่ใจ
อ๋อ
เออตามันสื่อ สีหน้าแววตาร่างกายเป็นเครื่องมือที่สื่อสารอารมณ์ความรู้สึก
ครับ
ดังนั้นอันเนี้ยมาเอ่อโบ๊ทต้องไปแก้ที่ความรู้สึกข้างในใจ รับรอง ว่าละลิกละลีได้พอกัน เออตามันต้องละลิกละลีนิดนึงอืมอันเนี้ยค่ะ เออ ชนะใจตัวเองให้ได้วิจารณ์ตัวเองให้น้อยลง ทำอย่างเดียว พอจะกลัวปุ๊บพอกลัวขึ้นมาปุ๊บช่างมัน ตัดทิ้งไปเลย พอกลัวขึ้นมาปุ๊บไม่รู้จะทำอะไรหัวเราะ <laughs> กลัวว่ะ เออขำไปเลยเออความกลัวมันอยู่ไม่ได้เพราะมัวแต่ขำ อืม อืมคิดอะไรไม่ออกก็กลัวมากเลยอ่ะ <laughs> เออป๊อตว่ะ เออ เออก็ดีขึ้นหน่อยนะอย่างเงี้ยค่ะเออ เพราะว่ายิ่งกลัวแล้วเรายิ่งไปแบบ เห็นไหมหน้ามันก็จะลงนะกลัวกังวลกุ้มทำไงวะมันลงหมดเลยอ่ะไม่มีใครกลัวแล้วแบบกลัว ไม่มีไม่มีเห็นปะกลัวกังวลกุ้มไม่มีเพราะฉะนั้นพอกลัวปุ๊บ พอกลัวปุ๊บ
หัวเราะ
หัวเราะสิ
กลัว
<laughs> ต้องหัวเราะดังๆต้องหัวเราะดังๆโอเคมาอันต่อไปกันดีกว่า
อ๋อครับ